สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะต่ายนะคะ จากเพจอีซูซุต่ายนะคะ สาขาปทุมธานีนะคะ สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ต่ายด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ต่ายด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ คุณฉัตรชัย ได้แฟนตัวยงหรือยังคะ อ่ะคันนี้นะคะก็เป็นรถของคุณฉัตรชัยนะคะ เป็นลูกค้ามาจากในช่อง YouTube นะคะ ที่คันนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่าจัดเต็มมากๆนะคะ คันนี้เนี่ยถ้าเป็นตามโปรโมชั่นนะคะ แต่จะใช้เงินออกรถเนี่ยแต่จัดโปรโมชั่นนะคะ อยู่ที่ 156,000 บาทนะคะ เพราะว่าคันนี้นะคะที่โปรมันราคาเพิ่มขึ้นมาเนื่องจากว่ามันแพงที่ล้อด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ พรุ่งนี้เจอกันนะคุณฉัตรชัยนะคะ คันนี้นะคะเป็นรถ4ประตูตัวเตี้ยนะคะ คันนี้เป็นรถ4ประตูตัวเตี้ยนะคะ รุ่นนี้มีทั้งหมด2สี รุ่นนี้มีทั้งหมด2สีนะคะ ถ้าเป็นสีขาวแบบคันนี้นะคะ ราคารถจะอยู่ที่ 686,000 บาทนะคะ สีบรอนซ์เงินเพิ่มค่าสี 7,000 บาทเท่านั้นนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดี 13 ท่านนะคะ เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ต่ายด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการไลฟ์สดให้กับต่ายนะคะ อ่ะคันนี้นะคะต่ายจัดโปรนะคะอยู่ที่ 156,000 บาทนะคะ ผ่อน 84 งวดอยู่ที่ 10,000 กับอีก 88 บาทเท่านั้นนะคะ นี่ค่ะ เป็นรถตัวแปลงหน้า Mu-X นะคะ ก็คือจะมีฝากระโปรงคาร์บอนนะคะ F1 นะคะ by Monza แบบนี้นะคะ เป็นงานแท้ นะคะ เป็นคาร์บอนงานแท้นะคะ เป็นของ Monza งานแท้เลยนะคะ แล้วก็จะมีไฟหน้า Mu-X นะคะ ไฟหน้า Mu-X งานแท้เช่นกันนะคะ กระจังหน้า Mu-X งานแท้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะเป็นไฟตัดหมอก LED นะคะ นี่ค่ะ ส่วนการแปลงหน้ารถ Mu-X ของเรานะคะ เราจะต้องมีการเบิกกันชนมาใหม่นะคะ เราจะต้องเป็นการเบิกกันชนตัวเนี้ยนะคะ เบิกมาใหม่นะคะ เบิกเป็นงานดิบแล้วเราก็เอามาทำสีอีกทีหนึ่งนะคะ ตัวทำสีของเราเนี่ยเราก็มีการรับประกันสีให้เหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดว่าสีมันพองมันย่นมันอะไรพวกนี้นะคะ เข้ามาเคลมได้เลยนะคะ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย นะคะ นี่ค่ะ ล้อแม็ก นะคะ เป็นของ Lenso นะคะ D1-SF นะคะ คันนี้เนี่ยยางหน้านะคะจะอยู่ที่ 26540 R18 นะคะ ยางหลังจะอยู่ที่ 29530 R18 นะคะ คันนี้เนี่ยเป็น 5 ก้านนะคะ มีใส่อะแดปเตอร์เรียบร้อยแล้วนะคะ ฉะนั้นถามว่าล้นไหมนะคะ ล้นมากนะคะ ล้อหน้าเนี่ยจะล้นอยู่ประมาณ 1 นิ้วนะคะ ล้อหลังเนี่ยประมาณ น่าจะ 2 นิ้วได้นะคะ ฉะนั้นล้นขนาดนี้นะคะ คุณฉัตรชัยขาแลกตังไว้เยอะๆเลยนะคะ ตำรวจเรียกแน่นอน นะคะต้องแลกนะต้องแลกนะถ้าเกิดว่าอยากได้รถสวยๆแบบนี้นะคะก็ต้องแลกกับการที่ตำรวจอาจจะกวนหน่อยนะคะเนื่องจากว่าเนาะล้อมันล้นอ่ะเนาะ นี่ค่ะ คันนี้นะคะฟิล์มนะคะจะเป็นฟิล์มแบบฟ้าใส นะคะ เป็นฟิล์มฟ้าใสนะคะคันนี้นะตัวฟิล์มเนี่ยเราก็มีการรับประกันให้เช่นเดียวกันนะคะ นี่ค่ะเป็นตัว Cab4 ตัว S นะคะเป็น Cab4 ตัว S นะคะคันนี้ก็คือมีเปลี่ยน มือเปิดโครเมียมงานแท้นะคะรอบคันเลยนะคะโครเมียมงานแท้รอบคันคุณชัดชัยดูสิ คุณชัดชัยดูล้อหลังสิยื่นขนาดนี้นะ เตรียมตัวนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันบ้างนะคะสวัสดี22ท่านค่ะ นี่ค่ะด้านหลังนะคะไฟท้ายจะเป็นไฟท้าย LED นะคะเป็นงานแท้เช่นเดียวกันนะคะเบิกมาพร้อมกับสายไฟนะคะทุกตัวที่เป็นพวกชุดไฟพวกนี้นะคะต่ายใช้งานแท้ทั้งหมดนะคะงานเดิมต่ายคืนให้ทั้งหมดเช่นเดียวกันนะคะ นี่ค่ะที่ดึงเปิด ที่ดึงมือเปิดโครเมียมนะคะแล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็จะมีพวกชุดไฟต่างๆนะคะที่เป็นไฟเดิมพวกนี้นะคะต่ายเก็บเข้ากล่องคืนให้ลูกค้าทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็จะมีฝากระโปรง แล้วก็มีกันชนด้วยนะคะที่ต่ายยกออกเพราะว่าต่ายเอารถออกไปล้างมานะคะก็เลยต้องยกออก พวกนี้นะคะ นี่อันนี้เป็นไฟท้ายนะเป็นไฟท้ายก็คือเก็บเข้ากล่องให้เรียบร้อยนะคะ พรุ่งนี้ก็คันนี้ก็จะเอาไปส่งแล้วนะคะสวัสดีค่ะเซลสา ข้ามฝั่งมาฝั่งสต็อกรถได้แล้วนะคะนี่ค่ะ เป็นงานแท้เบิกจากตีเพชรทั้งหมดเลยนะคะ นี่ คันนี้นะคะอุปกรณ์เยอะขนาดนี้นะคะฉะนั้น 156,000 บาทไม่แพงหรอกค่ะทุกตัวคือเป็นงานแท้ทั้งหมดเฉพาะล้ออย่างเดียวก็ 40,000 แล้วนะคะ เฉพาะล้ออย่างเดียวก็ 40,000 แล้วชุดฟงชุดไฟอีกนะคะก็รวมๆแสนนะ ฉะนั้นเท่ากับเงินดาวลูกค้าจ่ายเพิ่มนิดเดียวเองเฉพาะเหมือนค่าอุปกรณ์ลูกค้าทั้งนั้นเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นกระจังหน้าเดิมนะคะ เป็นกระจังหน้าเดิมที่มันเป็นสีเทาๆอ่ะนะคะนี่พวกนี้คือคืนให้ทั้งหมดเลยนะมีซับกี่ตรงกี่ตัวนะคะเอากลับคืนไปให้หมดเลยนะคะคุณฉัตรชัยค่ะ แต่ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรนะคะฉะนั้นถ้าเปลี่ยนอะไรให้ลูกค้านะคะคืนหมดทุกอย่างเลยนะคะ นี่ค่ะ ต่ายเนี่ยทำรถมาต่ายไม่เคยรู้เลยนะว่าฟิล์มฟ้าใสเนี่ย มันก็สวยเหมือนกันนะต่ายแบบต่ายรู้จักแต่เขียวใสอ่ะพอมาเป็นฟ้าใสมัน ก็ดูแมทกันดีนะคะ นี่ ด้านในของตัวรถนะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อึ๊บเดี๋ยวไต่ถ่ายเบาะก่อน พวกนี้นะคะ พวกนี้คือเป็นมือเปิด ที่เราเปลี่ยนนะคะอันเดิมของมันเนี่ยมันจะเป็นออกสีเทาๆดำๆนะคะ ไอ้ที่ดึงเปิดตรงนี้อันเดิมมันจะเป็นสีเทาๆดำๆนะคะนี้ก็คือเบิกใหม่ให้นะคะอยู่ในโปรโมชั่นนะคะนี่งานแท้นะคะ งานเดิมคืนให้ทุกสิ่งนะคะ เอากลับไปให้หมดเลยนะคะคุณชัดชัยค่ะ นี่ค่ะ ตัว S นะคะ จอก็จะเป็นจอแบบดินเดียวแบบนี้นะคะอันเล็กๆแบบนี้นะคะแต่ว่าก็คือลูกค้าสามารถไปเปลี่ยนเป็นจอ Android ได้ไปเปลี่ยนเป็นจองานแท้เปลี่ยนได้ทุกอันเลยนะคะ แล้วก็พวงมาลัยเนี่ยเป็นแบบพวงมาลัยยูริเทนแบบนี้นะคะ ส่วนกุญแจรถนะคะก็จะเป็นกุญแจรถแบบน่ารักน่ารักนะคะเหมือนเจ้าของรถนะคะนี่ค่ะ <laughs> เป็นกุญแจแบบนี้นะจะไม่ใช่รีโมทนะคะรุ่นนี้มันเป็นตัว S เนอะมันเป็นตัว standard นะคะฉะนั้นก็ กุญแจก็เป็นประมาณนี้แหละค่ะ นี่ค่ะ ทุกครั้งที่มีการไลฟ์สดรถตัว S นะคะแต่จะบอกเสมอเลยนะคะว่าเราจะมี ตัวชิลล็อกให้ตรงนี้นะคะกรณีที่มันอยู่ด้านบนเนี่ยแสดงว่ามันไม่ได้ล็อกอยู่นะคะคนที่นั่งภายในห้องโดยสารด้านในเนี่ยสามารถเปิดออกมาได้เลยนะคะแต่ถ้าเกิดว่ามันล็อกอยู่ด้านล่างแบบนี้นะคะ ห้องโดยสารด้านในจะเปิดออกมาไม่ได้นะคะจะต้องเปิดจากด้านนอกอย่างเดียว จะต้องเปิดจากด้านนอกอย่างเดียวนะคะ นี่ค่ะ แปลงหน้า Mu-X งานแท้นะคะ คันนี้นะคะก็คือซื้อได้ทุกอาชีพนะคะ ซื้อรถกับต่ายเนี่ยซื้อได้ทุกอาชีพจริงๆนะคะจะทำอาชีพอะไรมาเอามาเถอะค่ะต่ายกับ เจ้าหน้าที่สินเชื่อเนี่ยเราคุยกันอยู่แล้วนะคะเราก็จะช่วยลูกค้าดันเคสอยู่แล้วนะคะถึงแม้ว่าลูกค้าเนี่ยจะเคยทำไฟแนนซ์ที่อื่นมาแล้วไม่ผ่านนะคะก็ลองเข้ามาคุยกับเราดูได้นะคะเพราะว่าที่อื่นไม่ผ่านมาทำกับเราผ่านหลายเคสก็มีนะคะ นี่ค่ะ สวยมากน้องดีมรถหรือพี่ลูก นี่ค่ะ แปลงหน้า Mu-X นะคะคันนี้นะคะต่ายใช้รถสเปคตัว S นะคะ มาทำนะคะ จัดโปรโมชั่นอยู่ 156,000 บาทนะคะเป็นยอดเบ็ดเสร็จนะคะลูกค้าจองมาเท่าไหร่หักออกไปได้เลยนะคะผ่อน 84 งวดอยู่ที่ 10,000 กับอีก 88 บาทซื้อได้ทุกอาชีพจริงๆนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าที่มีประวัติเครดิตนะคะไม่ว่าจะเคยมีล่าช้าหรือบัตรเครดิตเกี่ยวกับอะไรก็แล้วแต่นะคะส่วนมากเนี่ยเราคุยกันตรงๆว่ามันอาจจะไม่ได้จบตามโปรอยู่แล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าเคยมีประวัติเครดิตมาล่าช้าเกิน30วัน60วันนะคะหรือมีบัตรเครดิตไม่จ่ายเลยนั่นนู่นนี่โน่นนะคะ ลูกค้าอาจจะต้องดาวเยอะหน่อยแต่ถามว่าทำได้หรือเปล่าทำได้นะคะ สวยทั้งคนทั้งรถเลยขอบคุณมากค่ะ นี่ค่ะคันนี้นะคะก็เป็นลูกค้า ในช่อง YouTube ของต่ายนะคะคุณฉัตรชัยนะคะอยู่กำแพงแสนนะพรุ่งนี้ต่ายก็จะเอารถคันนี้นะคะคันงามคันนี้นะคะไปส่งคุณฉัตรชัยแล้วนะคะเลขป้ายแดงมีเรียบร้อยแล้วแต่ว่าขออนุญาตยังไม่บอกเดี๋ยวกลับเข้าไปใส่ให้นะคะเอาไว้เซอร์ไพรส์คุณฉัตรชัยในวันพรุ่งนี้ นะคะ นี่ค่ะ 156,000 บาทเท่านั้นค่ะผ่อน 84 งวด 10,000 กับอีก 88 บาทได้ชุดแต่งแบบนี้ไปเลยนะคะได้ประกันภัยชั้น 1 พร้อมพรบกรอบป้ายผ้ายางฟิล์มคิ้วกันศาสตร์กระบะไลเนอร์ ค่าจดทะเบียนฟิล์มฟ้าใสนะคะ แล้วก็อะไรเนี่ย คาร์บอนนะคะมอนซ่านะคะไฟหน้า Mu-X นะคะกระจังหน้า Mu-X ไฟตัดหมอก LED กันชนนะคะ มือเปิดโครเมียมรอบคันฟิล์มฟ้าใสนะคะแล้วก็ล้อแม็ก Lenso นะคะ คุณป๋อมแปม คุณป๋อมแปมเดี๋ยวต่ายเข้าไปทำเสนอราคาให้นะคะ นี่ค่ะแต่ว่าคันนี้คุณฉัตรชัยเขาไม่เอากันศาสตร์แล้วก็ไม่เอากระบะไลเนอร์นะคะฉะนั้นต่ายหักเป็นส่วนลดให้คุณฉัตรชัยทั้งหมดเลยนะคะ ซื้อกับต่ายเนี่ยก็คือไม่เอาอะไรเนี่ยก็คือแจ้งได้นะต่ายก็จะตัดเป็นส่วนลดคืนไปให้นะคะแต่ว่าการที่เราจะตัดส่วนลดคืนไปให้เนี่ยเราอาจจะต้องตัดส่วนลด เป็นราคาทุนที่เราซื้อเข้ามานะ นี่ค่ะ แล้วก็การส่งรถของต่ายนะคะเป็นการขับไปส่งลูกค้านะคะ เป็นการขับไปส่งลูกค้านะอาจจะไม่ได้ขึ้นรถสไลด์หรือว่าไม่ได้ขึ้นรถอะไรพวกนี้นะเพราะว่าต่ายขายถูกแล้วอะต่ายก็จะไม่ได้มีงบมากพอที่จะไปจ้างรถสไลด์นะคะฉะนั้น ต่ายเป็นคนขับรถไปส่งเองนะคะแล้วก็จะได้ไปดูแลลูกค้าด้วยไปอธิบายในเรื่องของเอกสารต่างๆใบทรงใบเสร็จต่างๆที่ลูกค้าจะได้นะคะ นี่ค่ะ มาไลฟ์สดทีไรนะคะก็ ฝนตกทุกทีไม่รู้เป็นอะไร โอเคได้ค่ะคุณปอมแปมค่ะเดี๋ยวต่ายทำรายละเอียดให้นะคะ นี่ค่ะ 156,000 นะคะมีเงินกำเงินมานะคะเอาคันนี้กลับไปเลยเอาแบบนี้กลับไปเลย คุณอ้ำขาดาวเท่าไหร่ใช่ไหมคะคันนี้เนี่ยมันเป็นโปรแปลงหน้า Mu-X นะคะแล้วก็เป็นในเรื่องของล้อแม็ก Lenso ด้วยนะคะแต่จะจัดโปรอยู่ที่ 156,000 บาทนะคะลูกค้าจะได้สเปคแบบนี้ไปเลยนะคะแต่ถ้าเกิดว่าลูกค้า ไม่อยากได้ล้อแม็กแบบนี้นะคะเอาเป็นแม็กธรรมดาของเราที่เป็นงานจีนเนี่ยเราจะใช้เงินออกรถอยู่ที่ 113,000 บาท นะคะ 113,000 บาทก็คือจะได้สเปคประมาณนี้แหละแต่ว่าจะไม่มีโครเมียมรอบคันนะคะไม่มีมือเปิดโครเมียมรอบคันแล้วก็ล้อแม็กเป็นล้อจีนนะคะยาง245นะคะ คันนี้เนี่ยโหลดอยู่ที่หน้า2หลัง4นะแล้วก็มันมีตัวอะไรนะ อะไรแหนบแหนบอ่ะคุณฉัตรชัยตัวอะไรนะที่คุณฉัตรชัยให้ต่ายใส่อ่ะ ที่มันกัน อะไรวะอะไรแหนบแหนบสักอย่างหนึ่งอ่ะต่ายจำไม่ได้แล้วมันต้องใส่ด้วยอ่ะคุณฉัตรชัยเขาให้ต่ายใส่เข้าไปด้วยนะคะ แต่ก็จำไม่ได้แล้วเขาเรียกอะไร อ่ะ นี่ค่ะ ฝนลงเม็ดละ ต่ายก็คงจะต้องไปแล้วนะคะ เพลายัน คันนี้ใส่เพลายันด้วยนะคะแต่ด้วยความที่ต่ายเป็นชะนีแต่ก็ต้องพูดตรงๆนะเพลายันคืออะไรต่ายก็ไม่รู้จักนะคะแต่ต่ายรู้แค่ว่าคันนี้ใส่เพลายันด้วย นะคะ นี่ค่ะ โอเค ก็ชุดแต่งของต่ายก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ชุดแต่งที่ต่ายให้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะกับโปรโมชั่น 156,000 บาทนะคะ อ่ะตอนนี้ฝนตกแล้วนะคะ ตอนนี้ฝนตกแล้วนะคะเดี๋ยวต่ายก็จะขออนุญาตเอารถคันนี้เข้าไปเก็บก่อนนะคะเพื่อที่จะส่งมอบให้ลูกค้าเพราะว่าเอารถออกไปขัดเคลือบสีข้างนอกมานะคะ ฝนตกต้องมานั่งเช็ดใหม่อีกนะคะเสียดายแย่เลยนะคะกับไอ้ที่แบบ ไปเข้าคาแคร์มาเมื่อกี้นี้นะคะอ่ะ เดี๋ยวต่ายก็จะไปแล้วนะคะวันนี้เราคุยกันได้แค่แป๊บเดียวเองอะกี่นาทีเองเนี่ย ดูซิ13 นาที นะคะขอบพระคุณทุกท่านมากเลยนะคะที่เข้ามาดูนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากได้รถสเปคแบบนี้นะคะทักเข้ามาหาต่ายใน inbox ได้เลยนะคะเพจของต่ายตอบเร็วมากนะคะแล้วก็เพจของต่ายเนี่ยออกได้เกือบทุกอาชีพนะคะ เพจของต่ายเนี่ยออกได้ทุกอาชีพจริงๆนะคะอยู่ใกล้อยู่ไกลแค่ไหนนะคะไม่ต้องกังวลนะคะเรามีเจ้าหน้าที่ service ให้ลูกค้าอยู่แล้วนะคะแล้วก็มีบริการส่งรถฟรีให้ด้วยนะคะไม่มีเก็บค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มอะไรใดๆนะคะ วันนี้ต่ายขออนุญาตไปก่อนนะคะฝนตกแล้วนะคะ ขออนุญาตไปก่อนนะคะขอบพระคุณทุกท่านมากที่ดูมาถึงตอนนี้นะคะใครหารถเอาไว้ทักเข้ามาใน inbox ได้เลยนะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะเจอกันพรุ่งนี้นะคุณชัดชัยบ๊ายบายค่ะ